น้องพลอยตอนนี้ราศีอะไรกันต่อครับ
ตอนนี้มาต่อกันที่ราศีตุลเลยค่ะ
ราศีตุล
ราศีตุล
นะครับราศีตุลสัญลักษณ์คือตาชั่งคนพวกนี้ก็จะเป็นคนที่แบบ
ค่ะ
ชอบความยุติธรรมมีความเป๊ะมีความตรง บางทีก็แบบดูแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่คือชาวราศีตุลแต่ทีนี้ก็คือว่า ด้วยความที่ดาวประจำชีพของเขาคือดาวศุกร์ใช่ไหมครับดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นดวงดาวแห่งความรักคนพวกนี้บางทีก็จะเทิดทูนความรักอีกด้านหนึ่งก็เทิดทูนเงินตราหรือทำงานอะไรต่างๆก็ จะรักจะทุ่มเทไงฮะหรือได้ทำงานหรือได้ดูแลเรื่องการเงินก็จะทำได้ดีลักษณะเงี้ยนะครับครับผมฮะแล้วนอกจากนั้นดาวศุกร์เป็นดาวประจำเมืองใช่ไหมครับเป็นดาวที่สวยสว่างที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดมาในราศีตุลเนี่ย <coughs> ถ้าไม่หน้าตาดีก็จะมีเสน่ห์ที่ดีนะหรือจะมีทั้งสองอย่าง ผสมกันก็ได้หรือแต่ว่าถ้าบางทีดาวศุกร์เขานะครับไปตกอยู่ในภพวินาศ ก็จะเป็นคนที่มีสิวอ้วนหน่อยนึงอะไรเงี้ยฮะลักษณะนั้นนะครับก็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 จะต้องดูดวงดาวในแต่ละลักษณะไป ที่ผ่านมาดาวมฤตยูเล็งลัคนาเล็งลัคนามาตลอด คนพวกเนี้ยก็จะเดินทางอยู่บ่อยๆครับไปโดยไม่มีเหตุผลไปโดยไม่อยากไปไปด้วยอยากไปบ้างมีคนมาชนมาชวนที่ประจรลงเท้าอยู่ตลอดเวลา นี่คือคนราศีตุลนะครับชีวิตมีแต่การเปลี่ยนแปลงบางคนปีหนึ่งนึงตั้งแต่ดาวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยเปลี่ยนที่อยู่ย้ายที่อยู่เดินทางปีหนึ่ง สามสี่ ครั้งนะครับเพราะว่าดาวมฤตยูมันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตหาหลักไม่ได้ลักษณะนี้เป็นไปจนถึงวันที่เจ็ดกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่คือคนราศีตุล นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับเอ่อก็ต้องระวังสุขภาพด้วยดาวมฤตยูเล็งตัวเองนะครับคนใกล้ชิดเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องอันดับแรกพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับอันนี้เอาดีๆนะครับแล้วทีนี้ดาวเขาเรียกว่าดาว พฤหัสนะครับซึ่งเป็นดาวปุตตะตอนนี้ หมายถึงธุรกิจใหม่ๆการงานใหม่ๆลูกหลานอะไรต่างๆเนี่ยก็ อาจจะได้ยินข่าวของบริวารอยากจะลงทุนสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับหรือตัวเองอยากเริ่มทำอะไรในสิ่งใหม่ๆนะครับความทุกข์ที่จะทุกข์ใจที่สุดก็คือเรื่องการลงทุนเพื่อการได้มาซึ่งบ้านรถที่ดินนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่า เพราะว่าดาวเสาร์ทับอยู่ที่พันธุอาจจะต้องใช้เงินกับบ้านกับพ่อแม่นะครับมีการซื้อรถซื้อบ้านซื้อที่ดินนะครับหรือบางคนก็ได้เป็นโชคมาเลยนะครับหรือ อ่าถ้าโชคดีหน่อยมีดาวราหูรองรับก็อาจจะมีคนมายกสิ่งเหล่านี้ให้อยู่ให้เข้าไปอาศัยหรือได้มาในราคาที่ถูกเป็นอัศจรรย์นะครับนี่คือข้อดีของคน ราศีตุลในขณะที่ดาวเสาร์เดินวิปริตอยู่นะครับ ดาวเสาร์อยู่ในภพพันธุแต่ทีนี้เนี่ยระยะต่อไป จะทำอะไรจะได้กลับไปทำโครงการเก่าๆทำในสิ่งเก่าๆหรือไปดูบ้านดูงานดูรถที่ตัวเองเคยทิ้งร้างไว้แล้วนะครับแล้วก็เอามาปัดฝุ่นใหม่มาเริ่มต้นทำขึ้นนะครับ แล้ว คนรักนะฮะในประเด็นของคนรักก็ระวังเรื่องของการที่คนรักของเราลงทุนใน ผิดพลาดในเรื่องการเงินนะครับอันนี้เป็นประเด็น ส่วนการเงินประจำตัวนะครับน่าจะเป็นวาระที่ น่าจะอยากให้บอกอยากบอกที่สุดนะครับเพราะว่า ดาวตัวแทนการเงินก็คือดาวอังคารตอนนี้อยู่ ตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมมาจนถึง ยาวไปถึงวันที่ยี่สิบก็ขอโทษทีวันที่สองมิถุนายาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคม ดาวการเงินนะครับก็คือดาวอังคารเนี่ยของเขาเนี่ยตกอยู่ ในตำแหน่งที่เป็นนิจเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ใช้เงินอะไรต่างๆต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในเรื่องการเงิน การงานนะครับเป็นราศีหนึ่งที่แบบมีเป็นเจ้าโปรเจกต์ครับเพราะว่าดาวการงานของเขาเนี่ยเป็นลักษณะของดาวจันทร์ที่เคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาสองวันครึ่งสองวันครึ่งเดี๋ยวก็อยากทำนั่นเดี๋ยวก็อยากทำนี่อะไรเงี้ยครับต่างๆบางทีก็ไงดินพอกหางหมูบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะขอให้เราชาวราศีตุลอย่าจับมือจับปลาหลายๆมือนะครับมันจะอาจจะทำให้เสร็จได้นะครับความรักช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีอาจจะมีเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง เป็นดาวดวงเดียวกันกับเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนจนถึงวันที่ยี่สิบกรกฎาคมให้ระวังเรื่องการทะเลาะทะเลาะเบาะแว้งหรือ เอ่อมีการมีมีอาการบกพร่องในเรื่องความรักนะครับครับผมฮะก็นี่ก็เป็นส่วนของราศี